หลวงพี่น้อย ท่าน ไปบวช ท่านตอนที่ก่อนจะไปบวชท่านก็ เป็นคนทำงานเหมือนพวกเรานี่แหละ ก็เป็นคนที่ชอบดื่มชอบกินเหมือนกันเนี่ย ก็กินจน ประมาณว่าจะ เกินไปสักหน่อยนะ ท่านก็เลยมันรู้สึกว่ามันแย่มากนะสุขภาพก็ไม่ดีเท่าไหร่ จะออกจากเหล้าก็ ต้องตั้งใจอย่างดีมากนะ ท่านก็เลยไปบวช ก็ ตั้งใจอย่างแน่วแน่แล้วแหละว่าจะเลิกเหล้าให้ได้นะ ก็บวช รักษาศีลให้ได้นะ ท่านก็บวชอยู่หลายพรรษาอยู่ จนได้ออกธุดงค์ไป ความจริงการออกธุดงค์มันไม่ใช่ว่าจะคิดว่าจะออกไปแล้วก็ไปตามใจเลยนะครับ ต้องจำพรรษากับพระอุปัชฌาย์อย่างน้อยนะ5 พรรษา หมายความว่าต้อง ท่องบทสวดต่างๆให้ได้ จนคล่องปากนะ บทสวดที่ว่าก็เป็นพวกบทสวดไล่ผีไล่สัตว์ร้าย ต้องเรียนรู้เกี่ยวกับใบไม้ด้วยนะว่าใบไม้ ใบไหนกินได้ใบไม้ชนิดไหนกินไม่ได้ประมาณนี้หมายความว่าเวลาไป ปักกลดอยู่ที่ไกลจากหมู่บ้านคน ไม่สามารถที่จะมาบิณฑบาตได้นะก็ต้องอยู่ในป่า ต้อง เลือกกินใบไม้ให้ได้นะประทังชีวิตไปนะ หมายความว่า พระที่ท่านจะออกธุดงค์ได้นะ ก็ต้องจำพรรษาอยู่กับพระอุปัชฌาย์อย่างน้อยนะ5 พรรษาถึงจะออกได้ หลวงพี่น้อยท่านก็ทำได้ ท่านก็จำพรรษาอยู่กับพระอุปัชฌาย์ของท่านนะพระพี่เลี้ยงนะ จน5 พรรษา ท่านก็ ออกธุดงค์ ก่อนที่จะมาบวชท่านก็ จำได้อยู่ว่าท่าน คือชอบกินเหล้านะชอบดื่มเหล้านะ จนทุกวันนี้ก็ มันก็ห่างไปแล้วแหละเพราะว่าก็ใช้ศีลบังคับใจ ไม่ให้หันไปอีกหามันอีก เรื่องตั้งแต่ท่านมาบวชแล้วก็ออกธุดงค์ไปเนี่ยเรื่องหลอนเรื่องผีเรื่องอะไรเนี่ยมันชินจนชินจนท่านชินเนี่ย แต่เรื่องที่เกิดขึ้นมันรู้สึกว่ามันแปลกกว่าเรื่องอื่น แปลกกว่าทุกครั้งนะ เรื่องก็คือว่าท่านไปปักกลด อยู่ที่ป่าแห่งนึง ก็ป่าทึบพอสมควรแหละ ก็ประมาณว่าเป็นป่าช้าไปเลยแหละ ท่านก็ปักกลดค่ำแล้วท่านก็ปักกลดนั่งภาวนาอยู่ในกฎของท่าน สักพักหนึ่งก็ดึกๆมีแสงไฟเกิดขึ้นที่ข้างกฎของท่านนะครับ ก็ไม่ ใกล้เท่าไหร่หรอกก็ห่างพอสมควรอยู่แต่ว่าเห็นเป็นแสงไฟ เกิดขึ้นที่กฎ ประมาณว่า หลายเมตรอยู่ห่างจากกฎของท่านก็หลายเมตรอยู่ มีแสงไฟแล้วก็เหมือนจะมีคนมามุงอยู่รอบล้อมวงกันที่แสงไฟแสงนั้นนะ ท่านก็ มันก็คงจะเป็นผีนั่นแหละลักษณะอย่างนี้ ถ้าเป็นคนท่านกรณีก็ ต้องเก็บกฎนี้แหละครับเดินหนีไปนะ แต่ว่าเป็นกรณีถ้าเป็นผีเนี่ยก็ต้องใช้ คาถา ภาวนาขับไล่ไป ก็ ท่านก็ภาวนาก็รู้แล้วว่าไม่ใช่คนหรอก ก็นั่งภาวนาอยู่ในกฎของท่านแหละ ปรากฏว่าผ่านไป บริเวณกฎของท่าน เพื่อนๆคงเคยเจอเวลาคนกินเหล้านะครับคนกินเหล้าเวลาเขาเดินผ่าน เรามาเราจะกินเหล้าหึงเลยนั่นแหละเป็นอย่างนั้นแหละ อันนี้ก็เหมือนกัน กินเหล้าหึงเลยอยู่ข้างกุฏของท่านนะแต่ว่าไม่เห็นคนนะ แต่เห็นเหมือนเสียงใบไม้เดินซวบซาบซวบซาบซวบซาบอยู่ข้างกุฏนั่นแหละ กินเหล้านี่หึงอบอวนไปเต็มนั่นเลย เต็ม บริเวณกุฏของท่านนะรอบๆกุฏของท่านนะ หลังจากนั้นความคิดของท่านขณะที่ภาวนาอยู่ ท่านก็นึกถึงตอนที่ท่านเคยทำงานเคย ก่อนที่จะมาบวชนะ นั่นแหละ เวลาคนห่างเหล้าออกไปเวลาคนมากินเหล้า ได้กินเหล้านะ มันจะยั่วยวนขนาดไหนนั่นแหละเป็นอย่างนั้นแหละ เป็นเหมือนตอนที่ ก่อนที่ท่านจะมาบวชนะท่านก็ชอบดื่มชอบกินประมาณเนี้ย ท่านก็ มันก็เริ่มรู้สึกว่ามัน ยังไงล่ะ มันเคยกินเนาะแต่พอได้กินเหล้ามาอย่างนั้นน่ะ แต่ว่าท่านก็รู้แล้วแหละว่า มันเป็นแค่ สิ่งที่มาหลอกลวงท่านเฉยๆท่านก็ภาวนาไปเรื่อยๆจนเช้า พอเช้าขึ้นมา ไปเดินออกมาจากกำลังเก็บกดว่าจะเดินทางไปที่อื่นนะ เห็นขวดเหล้าครับ เห็นขวดเหล้าวางอยู่ตรงเมื่อคืนนะตรงที่เขา มีแสงไฟนะ เป็นขวดเหล้าชั้นดีเลยนะครับไม่ใช่เหล้าขาวที่เราเห็นอยู่ตามบ้านนะ แต่ว่าท่านเห็นแล้วท่านก็ไม่นั่นแหละไม่หันกลับไปหามันหรอก ท่านก็เก็บกดเก็บสิ่งของของท่านเดินทางต่อไปมันเป็นเรื่องเล่าของ หลวงพี่น้อย ความจริงเรื่องพระกับเหล้าเนี่ยมันก็เคยเกิดขึ้นกับผู้บรรยายอยู่นะ อันนี้มันไม่ใช่ว่าดูถูกวงการสงฆ์ของเราหรอกแต่ว่ามันเกิดขึ้นจริงนะ มันเกิดขึ้นจริงกับผู้บรรยายนี่แหละไม่ว่าดูถูกพระหรอก มันเกิดขึ้นก็เพราะว่าตอนนั้นก็หลายปีแล้ว ผู้บรรยายขี่มอไซค์ไปนี่แหละไปเจอพระธุดงค์ ตอนนั้นก็กำลังจะค่ำแล้วแหละ ก็ด้วยจิตที่เป็นกุศลอยากจะทำบุญทำอะไรให้มันดีๆขึ้นให้ใจมันสบายนะ ก็เลยคิดว่าจะไปจอดรับท่านไปส่ง ท่านน่ะ ก็จอดก็คุยกันท่านก็โอเคท่านก็อยากให้มีคนไปส่งเหมือนกันท่านก็บอกว่าวัดท่านอยู่นั่นอยู่นี่นะอยู่บ้านนั้นบ้านนี้ก็บอกผู้ใหญ่นี่แหละผู้ใหญ่ก็โอเคก็ตั้งใจจะไปส่งท่านนี่แหละ ก็ไปขี่มอเตอร์ไซค์ไป มันก็ จะเป็นหัวค่ำแล้วก็ค่ำด้วยแหละ ก็ประมาณ6 โมงกว่าๆจะทุ่มนึงเนี่ยก็กำลังจะมืดนะพูดง่ายๆกำลังจะเข้าวัดท่านนะ แต่พอกำลังจะขี่ไปทางวัดท่านกลับบอกว่า ให้จอดตรงร้านขายของชำให้หน่อยว่างั้น จอด ผู้ใหญ่ก็จอดพอจอดเสร็จก็ยื่น แบงค์ร้อยให้บอกว่า ซื้อเหล้าขาวกระทิงแดงน้อยให้สักขวดในว่างั้น ท่านก็บอกผู้ใหญ่ก็เอ้า ก็โอเคซื้อก็ซื้อให้ก็ไปซื้อให้จริงๆก็คิดว่าท่านคงจะเอาขวดเหล้าไป ทำอะไรสักอย่างนึงเนี่ย ก็ไม่คิด ปรากฏว่าท่านก็ได้ขวดเหล้าแล้วก็ดื่มเหล้า แล้วก็ผู้ใหญ่ก็ไปส่งท่านที่วัด อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับผู้ใหญ่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ว่าดูถูกพระหรอกครับแต่ว่าที่เราเห็นตาม ทุกวันนี้เนาะตาม เวลาเราเห็นพระธุดงค์ตามทางตามอะไรเนี่ยมันก็ บางท่าน <laughs> บางท่านท่านก็ ฉันเหมือนกันแหละมันก็ ขึ้นอยู่กับ ก็ไม่รู้เป็นยังไงอันนี้ไม่ได้ดูถูกพระนะครับ อย่างคลิปที่เขา ยังไงคลิปมือปราบจอนนี่ที่ไปจับพระจับอะไรนะก็ได้ยินข่าวว่าพระก็ มีกินเหล้าหึงอยู่ว่างั้น อันนี้ก็เป็นเรื่องของพระนั่นแหละแต่ว่าไม่ได้ดูถูกหรอกแต่ว่าเป็นเรื่องจริงแต่ว่าไม่เกี่ยวกับหลวงพี่น้อยหรอกหลวงพี่น้อยท่านเป็นพระดี เป็นพระที่เลิกเหล้าแล้วก็ตั้งใจที่จะ บวชจริงๆเนี่ย